สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น valorant นะ
Wise
วันนี้นะครับเราจะลงคลิป valorant เป็นคลิปแรกเลย
Phoenix
เพราะเพิ่งโหลดมาจริงๆนะ valorant เนี่ย
ใช่เปล่าวะไม่รู้ดิ
เราจะตัดไปตอนเริ่มแมตช์เลยนะครับ โอเค
Arch nemesis. Save.
แล้วผมจะซื้อของตามปกติเลยนะฮะ อันนี้
Standard nemesis.
ตอนนี้ ผมก็จะไป
ทีมเป็นทีมเราเป็นทีมบุกเหรอ
standby ตรงนี้ตลอดนะ
ไม่ต้องมาให้กูเฮ้ย ไม่ต้องให้เลยไม่ต้องให้เลย เดี๋ยวไปกับเพื่อนนี่แหละดีละ
Drop in a smoke.
โอ้ fuck
No peeking.
เฮ้ยเฮ้ยกดผิด skill นิดหน่อย
Reloading.
Reloaded.
Right here.
เพื่อนกูตายไปอีกแล้ว โอ้
จังหวะนี้แหละที่ผมตาย โอ้โห แบบโอ้
Last player standing.
แล้วก็เพื่อนมันก็ตายต่อเลยตอนนี้ ไอ้จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่เพื่อนยิงแล้วมันยิงไม่โดน แล้วมันก็โดนเขายิงสวนแล้วก็ตายแล้วก็หมดตี้เลย
หมดตี้ครับเยี่ยมเลย ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
อันนี้จะเป็นรอบที่2นะฮะ
พ่อมึงอะ
Up and away.
เพื่อนเพื่อนมึงจะเข้าไปทำเหี้ยเลยนะ ไอ้สัตว์
Spike down B.
แม่ง ไอ้เหี้ยไม่โดน
Still in sight.
โอ้ยเหี้ยมันเล่น sniper ไอ้เหี้ย
ผมตายเพราะ sniper รอบนั้น
Reloading. Reloading.
แล้วเพื่อนมันก็ตายต่อฮะ
One enemy remaining.
จังหวะนี้โอ้โหเพื่อนได้คิว และมันก็ตาย
Last player standing.
yes
แต่ชนะฮะ เพราะเพื่อนคนหนึงมันคิวดัน
Momentum is a powerful thing. Keep it up.
เออ
และนี่จะเป็นรอบที่3นะฮะ
Launching thorns.
และเพื่อนมันปาใส่หน้า
เต็มหน้า
สภาพตอนนั้น
Thorns are alive.
โอ้ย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 
อันนี้น่าจะเป็นคิวแรกนะที่ได้ ผมไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นตายฮะ
ไม่อ่ะ
เพื่อนก็ตายอีกหนึ่ง ไม่ดิ
One enemy remaining.
เยี่ยม
โอ้โห
Spike down B.
เอเวอเรจปิงเกือบสูงอ่ะ
เอาตรงๆตอนสภาพตอนนั้นคือปิงแทบจะแตะ100ได้แล้วอ่ะ
เดี๋ยวก่อนทำไม frame rate กูมันเป็นแบบนี้หนอ
นั่นแหละครับ frame rate มันแปลกๆไงไม่รู้สักหน่อยแม่ง frame rate แม่งก็138สักหน่อยก็144สักหน่อยแม่งอะไรก็ไม่รู้ frame rate มันไม่เสถียรเท่าไหร่
ต้องล้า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 งดิ
Last player standing.
โอ้ว้าวเพื่อนมึงเฮี้ยเลยนะ วิ่ง วิ่ง เฮ้ยอย่ายืนที่โดนระเบิดทำไมเนี่ย
จังหวะนี้ผมบอกให้เพื่อนวิ่งหนีแต่มันหนีไม่ทันนะไอเนี่ย
เรียบร้อย
มันหนีไม่ทัน อันนี้จะเป็นรอบที่4นะฮะ
โอ้โห skill กูฟรีฟรี
เพื่อนเก็บไป1แล้วฮะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆว่ามันคืออะไร
Adios.
อันนี้ผมโดน2ตัว
โอ้สองตัวเฮีย
Remaining.
yes
สรุปที่ชนะก็เพื่อนแบกนี่แหละครับ
ไม่ใช่
คือนี่จะเป็นแมตช์ที่5แล้วนะอันนี้คือปลามั่วอันนี้ไม่เกี่ยวไม่มีอะไรปลามั่วอย่างเดียว ปลาไม่โดนคนซักก็ดี
There.
ไอจังหวะนี้ผมจะยิงไม่โดนอ่ะ
โอ้เหลือห้าเวรกรรมละ
จังหวะนี้ผมจะยิงไม่โดน
Enemy spotted mid.
Here.
It's
You alright?
Going up.
Reloading. Drop in a smoke.
จังหวะนี้เลือดผมขึ้นเหลือ5เองผมก็เลย จำเป็นต้องยิง
แตกหมด Yes sir
ชนะครับ จังหวะนี้คือชนะ อันนี้เป็นรอบที่6นะฮะ
Placing wall trap.
That's a kill.
Launching thorns.
Right here.
Thorns activated.
Spike down A.
เนาะ
จังหวะนี้ที่ผมยิง แล้วผมก็ลืมว่าปืนผมอ่ะ
กูลืมไปว่าปืนกูมันเป็นปืนแบบนี้นี่หว่า
มันเป็นปืนแบบ ค่อยๆกดยิง มันไม่ใช่แบบยิงแบบตั้ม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 อ่ะ มันจะเป็นแบบ
โอ้ยเฮียเอ้ย
ไม่ใช่แบบ ปืนแบบลั่นๆอ่ะ มันจะเป็นปืนแบบปกติอ่ะ ที่ต้องค่อยๆกดยิงอ่ะ
Wall tricked.
อันนี้มันเหยียบมันก็เลย
โอ้
อ้าว แล้วผมก็โดนต่อยจากด้านข้าง
โห
มันมาจากไหนก็ไม่รู้
แม่งเลือดเหลือน้อยมาก ว้าวเยี่ยม
แล้วเพื่อนมันก็ตายต่อเลย ไม่นาน
Last player standing.
เรียบร้อย
Like I never left.
แล้วเพื่อนมันก็เก็บได้1ตัว
One enemy remaining.
That's three. Enemy spotted A.
เพื่อนผมโคตรตึงอ่ะเอาตามตรง
You were barely worth the effort.
แต่มันเป็นเพื่อนสุ่มนะ แต่ไม่ใช่เพื่อนแท้เพื่อนแท้มันไม่มีใครแทบไม่มีใครเล่นเลย
โดน
จังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่7แล้วนะ
โอ้
หรือเปล่า
Placing wall trap.
ใช่7 7
No peeking.
Rip and tear.
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นของเพื่อน
Right here.
Thorns activated.
หรือของใครอ่ะ ไอ้ก้อนกลมๆนั่นนะ
Enemy spotted B. Reloading.
เยี่ยม
เพื่อนโคตรตึง
Refreshing.
One enemy remaining.
แบบตานี่ผมเนี่ยไม่ได้ฆ่าใครเลยเพื่อนมันฆ่าหมดเลย ไม่ใช่ตาดิเขาเรียกว่า อะไรวะ ตานี้เพื่อนมันเก็บ รอบนี้ เอาตามตรง แมตช์นี้แทบไม่ได้เล่นเลย เพื่อนมันเก็บคิวหมดเลย ส่วนรอบนี้เป็นรอบที่ 7 นะ
Wall set.
โอ้ยฟักไอ้เหี้ย
วางไม่ตรงด้วย เห็นไหม
มันเสียสกิล
โคตรตึงวางไม่ตรง ไม่รู้จะเอาไปวางทำไมตรงนั้น
You will not kill my ally.
One enemy remaining.
เพื่อนเก็บหมดตี้
อะไรวะ
เพื่อนผมเพื่อนโคตรตึงอ่ะ
ไม่เอา
Look your enemy in the eye.
แล้วผมก็หาอะไรทำนิดหน่อยนะ <laughs> โดยการเอามีดไปปาดตรงกำแพง ว่าง ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกัน เพื่อนมันก็ไปปาดผมก็ปาดด้วย
Wall set.
เออ โอ้
Enemy spotted mid. Right here.
จังหวะนี้ผมจะโดนลอยหลังแล้วผมก็จะ
Spotted.
ผมก็ได้คิวแรกมาแล้วก็ อีกตัวหนึ่งมันอันนี้มันใช้อันนี้คิว
My ultimate's ready.
แล้วผมเลือดผมเหลือแค่34อ่ะ
Had your wish.
ผมก็เลยให้เพื่อนมันขึ้นไปละเพื่อนมันก็เลยขึ้นไป เพื่อนมันก็เลยเก็บเลย
เยี่ยม
Reloading.
ไอ้จังหวะนี้คือไม่รู้ว่ามันมาจากไหนเหมือนกันนะ คือยังหาตัวไม่เห็นอยู่เลยงงอยู่เลยมันอยู่ไหน
โอ้ยเชี่ยไอสัตว์
แสดงว่าน่าจะอยู่หลังกล่องอ่ะดิ
เดี๋ยวมึงอยู่ไหนก่อนเฮ้ย
แสดงว่าน่าจะอยู่หลังกล่องนะ
ฮะ
อันนี้ สภาพคือหา งงมากตอนนั้น
แปลกแล้วมึงเนี่ย
No peeking.
จังหวะนี้เพื่อนมันจะเอามีดไล่ฟัน แต่ฟันไม่ได้นะ มันก็เลยจะเอาปืนมายิง แต่มันโดนยิง2ตัว จังหวะนี้คือระเบิดแล้วระเบิดจะระเบิดแล้ว เพื่อนก็เลยวิ่งหนีฮะ แต่วิ่งหนีไม่ทันอีกเหมือนเดิม ก็เรียบร้อยฮะ
ไม่ได้คิวสักตัว
My ult is
และนี่ก็เป็นรอบที่10แล้วนะฮะ
Drop in a smoke. Right here. Back like I never left.
สภาพจังหวะนี้คือผมจะยืนรอทำไมไม่รู้แทนที่ผมจะเดินไปด้านหน้าแล้วผมก็จะไปเนี่ย เพราะคนมันไม่มีเว้ยเพื่อนมันไปวางไว้เฉยๆมั้งนะ ไอ้จังหวะนี้ เขาไม่เห็น
One enemy remaining.
Deficient.
เอาหลังมัน แล้วเพื่อนมันก็เก็บตัวสุดท้ายไปแล้วก็ชนะครับ
<sighs>
และนี่ก็เป็น รอบที่ 10แถมทำแบบเดิมด้วยนะ
Wall set.
จังหวะนี้ผมก็จะตาย
โอ้ fuck
แม่งยิงโคตรคมอ่ะ คมโคตรเวอร์อ่ะ คมเลยในระดับโคตรเวอร์อ่ะ แต่มันก็ไม่ได้เวอร์หรอก แล้วเพื่อนมันก็จะวิ่งไปตำแหน่ง A นะ อีกคนนึงก็ รอดมาได้เพราะมันมี ไออิฐทีมของมันบังไว้อยู่ ในจังหวะนี้เพื่อนยิงไม่โดนนะ ก็เลยเพื่อนคนนึงมันก็เลยจัดการ แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงมันก็ตายนะไอ้จังหวะนี้
ตาย
มันอยู่ตำแหน่งอยู่กลางๆอ่ะอยู่แถวไอ้จุดสปอน แล้วเพื่อนมันก็วางระเบิด และอันนี้มันจะซ่อนนะแต่อีกคนนึงไม่ได้ไปดูว่ามันจะทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะ มันก็น่าจะซ่อนกันแหละ
หลังหลังหลัง
Enemy remaining.
หลังแล้วเพื่อนมันก็เก็บหลังด้านหลังเลย
Last player.
เพื่อนมันตายเพราะมันเล่นลูกซองไม่ใช่อะไรหรอกรอบนี้มันกู้ระเบิดไม่ทัน
โอ้ ตึม
Last round before the
ไอตานี้ก็จะเป็นตาสุดท้ายก่อนที่จะสับฝั่งนะ ก่อนที่เราจะเป็นทีมป้องกันนะ รอบนี้
Rip and tear. Thorns are live.
จังหวะนี้ผมเห็นแล้ว ผมก็เลยยิงมันไปแล้วมันก็ตายฮะจังหวะนี้ แล้วมันเข้ามาจากหลังไอตัวนี้มันมาจากหลังนะไอตัวนี้
โอ้หลังไอ้เหี้ย
แล้วเพื่อนมันก็เก็บ
Reloading.
No charges left.
Peeking.
จู่ๆมันก็ออกมาด้านหน้า มันเดินทะลุออกมาเลย และนี่มันก็เอาลูกซอง ยัดหน้าแล้วก็
One enemy remaining.
ชนะครับ
Yes sir.
Yeah. Careful now.
Switching sides.
รอบนี้ฮะจะเป็นรอบที่12นะ13สิ รอบนี้มันจะเป็นรอบที่จะเปลี่ยนฝั่งจาก ลุกไปรับนะรอบนี้ เพื่อนตายไปหนึ่ง
Target down.
จังหวะนี้ทีมเขามันเล่น
Spike down B.
ลูกซองนะมันก็เลยนี่
One enemy remaining.
มันจะไปเล่นปืนสั้นลูกซองอะ จังหวะนี้เพื่อนมันเข้าหลังมาจัดการ
อ้าวเฮ้ย
There can only be one hero.
เรียบร้อยเลย
Match Keep doing what we're doing, and we got it.
โอเคนี่พอมั้ง
รอบนี้มันจะเป็นแมตช์ตัดสินแล้วนะฮะว่า ทีมเราจะชนะหรือ ทีมเขาจะได้แต้ม เพื่อเล่นต่อ
Right here. Right here.
จังหวะนี้คือเน็ตมันช้านะ มันขึ้นเน็ตมันปิง 100กว่า แล้วผมก็ไม่รู้จะ เดินพร้อมเล็งทำไมก่อน
อยู่ไซต์บีเหรอ
ไอ้จังหวะนี้มันมี2ตัวนะ คือมันมี 2ตัวนี่แหละมันก็เลยรับมือยากอะ
โอ้ แม่งไม่ตายได้ไงวะ
ไอ้ตัวนี้มันจะโดนผมยิงตายแล้วมันก็โดนเพื่อนกลาดยิงแล้วมันก็ตายเลย
One enemy remaining. Spike down B. Last player standing.
แล้วก็ชนะครับ
Yes
Defenders win.
Call out sick next time, yeah? This is my house, baby.
ไม่ได้ชนะเพราะอะไรหรอกฮะชนะเพราะเพื่อนแบก
My house.
เดี๋ยว
ตัวเองแทบไม่ได้เล่นเลย เอาตามตรง
bro ไม่ใช่อะ
ชนะ 11 13-1 นะ รอบนี้ เอาละฮะ ตอนนี้คลิปก็จบลงไปแล้วนะฮะ เพราะเนื่องจาก จะเรียกว่าไง ที่เสียงในวิดีโอนะ วิดีโอที่ไม่ใช่เสียงอัดเนี่ย ที่เสียงมันแบบ ทุ้มๆ คือไมโครโฟนผมใช้คนละตัวกับ ตัวที่ใช้พูดอยู่ในตอนนี้นะ มันก็เป็นไมโครโฟนหูฟังนั่นแหละ รุ่นเดียวกันนั่นแหละ แค่คนละเสียงมันคนเสียงมันดีคนละแบบกันนะ และอันนี้ผมต่อใส่ sound card เพื่อปรับแต่งเสียงอีกนิดหน่อยนะ เสียงมันก็จะดีขึ้น แต่คลิปนี้ก็ น่าจะได้เวลาสมควรแล้วผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ